ครับ ในส่วนของตัวนี้จะเป็น Yamaha นะครับ APX ห้าร้อย นะครับ ก็ความสวยงามประมาณนี้นะครับ ริ้วรอยต้องบอกว่ามีบ้างนะครับกีตาร์ใช้งานนะครับ แต่ก็ไม่ได้เยอะอะไรนะครับ นิดๆหน่อยๆนะครับ ตามประสากีตาร์ใช้งานก็ถือว่าสภาพสมบูรณ์เลยทีเดียวนะครับ เฟรดยังดี เดี๋ยวให้ดูตรงนี้อีกนิดหนึ่งนะ อี คิว ครับ การทำงานของ อี คิว ทุกอย่างยังปกติดีนะครับ volume นะครับ volume ทำงานปกติไม่มีคอกแคลกนะครับ ย่านเบสนะฮะก็ทำงานปกตินะครับ ย่านเสียงกลาง ย่านเสียงแหลมนะครับ ทุกย่านทำงานปกตินะครับ ส่วนตัวล่างก็ low high เหมือนกันนะครับ เป็นตัดค่าค่า J ของของของ อี คิว นะครับ ก็ทำงานปกติเหมือนกันนะครับ อันนี้ผมอาจจะเล่นไม่ได้เพราะว่ามืออีกมือต้องถือกล้องเอาไว้นะครับ ก็คือต้องไปอย่างนี้ก่อน มันอาจจะฟังยากนิดนึง สิบ เค ก็คือแปดถึงสิบ อ่า แปดสิบถึง สิบ เค นั่นแหละครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภาพรวมกันแล้วกันนะครับ ขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเสียงโดยรวม เราอยากจะปรับอะไรก็ได้นะครับตามสบาย อันนี้ผมก็คือปรับแฟลตเอาไว้ ก็คือเบสกลางแหลมอยู่ที่กลางหมดนะครับ ทุกอย่างก็จะอยู่ที่กลางหมด เสียงก็จะได้ประมาณนี้ ใครที่ชอบย่านเบสเยอะหน่อยนะครับ ก็เพิ่มได้เลยนะอาจจะบางคนอาจไม่ชอบย่านเบสก็ลดลงไปก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่คนชอบนะครับ แต่แฟลตก็คือประมาณนี้เลย สนใจเข้ามาลองเสียงได้ที่ร้าน โอ ซี มิวสิค นะครับ สาขาจันทบุรีนะครับ หรือโทรสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม เก้า ศูนย์ เจ็ด เจ็ด แปด หก สาม นะครับ ถ้าทาง Line ก็ใส่เบอร์โทรเลยก็ได้ ศูนย์ แปด หก หก แปด สี่ แปด สี่ สอง แปด นะครับ จะขึ้นเด้ง Line ขึ้นมาเลยนะครับ สอบถามได้หมดนะครับ ทั้งกีตาร์ตัวนี้กีตาร์ทุกๆตัว หรือว่าท่านต้องที่กีตาร์มีปัญหาเบสมีปัญหาหรืออะไรมีปัญหาเนี่ยลองสอบถามเข้ามาได้นะครับ อ่าไหนเราก็ถ้าเราถ้ามาซ่อมที่เราไม่ได้เราก็ยินดีให้คำแนะนำนะครับ เบื้องต้นไปนะครับ อาจจะอยากซ่อมเองหรืออยากจะอาจจะมีช่างใกล้ๆบ้านนะครับ แต่ยังไม่ค่อยชัวร์นะครับ ก็ลองสอบถามได้ว่า อาการแบบนี้อ่ามันจะเป็นอะไรได้บ้างอะไรยังไงได้บ้างครับ สอบถามได้เลยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับสำหรับตอนนี้ Yamaha APX ห้าร้อย นะครับ ห้าร้อย โอ วี เอส ด้วยนะครับ ย่อมาจากอะไรไม่รู้ ยังไม่ได้ดูข้อมูลอะไรมากมายเลย อ่ะ เสียงดีคุ้มค่าครับ ขอบคุณครับ